ท่านใดเป็นเจ้าของเบอร์ 0xx 5343391 ห้ามพลาดเทปรายการนี้นะคะ เพราะคุณคือผู้โชคดีที่ได้รับคัดเลือกนำเบอร์มือถือมาวิเคราะห์ค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มาปรึกษาเราที่sim789ได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกับดร.ไก่มัทนาปวีณ์สารคุณมนตรีในรายการเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตช่วงถามมาดร.ไก่ตอบให้ สำหรับท่านที่ฝากข้อความมาทาง inbox fanpage sim789.com ต้องการให้คุณไก่นำเบอร์มือถือมาวิเคราะห์ในรายการ วันนี้ผู้โชคดีที่ได้รับคัดเลือกมา คือคุณสัญญา เพศชาย อายุ 27 ปี อาชีพพนักงานบริษัท มีอาชีพเสริมคือขายของ เบอร์มือถือที่ใช้เดิมคือ 0xx 5343391 และเพิ่งที่จะเปลี่ยนเบอร์ใหม่ด้วยตัวเองนะคะ มาเป็นหมายเลข 0xx 4716559 คำถามที่ต้องการทราบคือทั้งสองเบอร์นี้มีข้อเสียอย่างไรบ้าง สำหรับเบอร์เก่านะคะ 0xx 5343391 คุณไก่ขอบอกว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่เสียค่ะ ไม่แนะนำให้ใช้ เบอร์นี้ส่งผลให้ผู้ใช้เป็นคนชอบผจญภัย มองหาสิ่งตื่นเต้นในชีวิตอยู่เสมอ ในเรื่องของคำพูดเป็นคนพูดตรงแบบสุดโต่ง แบบไม่สนใจความรู้สึกของผู้ฟังนะคะ ใช้คำพูดแบบไม่รักษาน้ำใจใคร ทำให้คนรอบข้างอึดอัดไม่มีความสุขเมื่ออยู่ใกล้ ส่วนในเรื่องของความรัก ถ้าจะรักใครจะรักแบบหัวปักหัวปรำ แต่ถ้าได้เกลียดแล้วชาตินี้ไม่ต้องเจอหน้ากันเลยค่ะ ชีวิตรักเป็นไปแบบไร้ซึ่งความหวานและไม่มีเสน่ห์ มักไม่สมหวังในรัก การเงินไม่โดดเด่น การงานก็ไม่รุ่ง ฉะนั้นเบอร์นี้ไม่ควรใช้ค่ะ ส่วนเบอร์ใหม่ที่ร้อยเรียงเองคือหมายเลข 0xx 4716559 เบอร์นี้ไม่มีเลขเสียนะคะ แต่เต็มไปด้วยความเฉื่อยชา ไม่มีแรงกระตุ้น ด้วยอายุของท่านที่ใช้ไม่เหมาะกับเบอร์ที่ไม่ช่วยในการสร้างเนื้อสร้างตัว ใช้เบอร์ที่ไม่มีความกระฉับกระเฉงแบบนี้ส่งผลให้ธุรกิจและการงานนิ่งค่ะ การเงินก็นิ่งนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาความรู้เรื่องศาสตร์ตัวเลขในเบอร์มือถือและศาสตร์การร้อยเรียงเบอร์มือถือให้ลึกซึ้งมากขึ้น สามารถหาอ่านได้จากหนังสือที่คุณไก่เขียนทุกเล่มที่ขึ้นโชว์อยู่ตอนนี้ค่ะ หนังสือทุกเล่มติดอันดับ bestseller และมีวางจำหน่ายที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ที่ inbox fanpage sim789.com ได้เลยค่ะ รายได้จากการจำหน่ายหนังสือทุกเล่มโดยไม่หักค่าใช้จ่าย คุณไก่นำไปทำบุญเพื่อบำรุงพุทธศาสนา และนำไปมอบให้องค์กรมูลนิธิต่างๆนะคะ ขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านที่อุดหนุนหนังสือทุกเล่มด้วยค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการให้คุณไก่นำเบอร์มือถือมาวิเคราะห์ในรายการแบบนี้ทำตามกติกาได้เลยค่ะ ข้อที่ 1 กดไลค์แฟนเพจ sim789.com ข้อที่ 2 แจ้งข้อมูลให้ครบทุกข้อทาง inbox แฟนเพจ sim789.com เท่านั้นนะคะ ชื่อ เพศ อายุ อาชีพ เบอร์มือถือที่ใช้ ระบุด้วยนะคะว่าใช้มานานเท่าไหร่ และสุดท้ายคำถามที่ต้องการรู้และต้องการให้ดร.ไก่ตอบให้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณไก่ขอลาไปด้วยคำพูดที่ว่า อยากเป็นคนที่มีความสุขที่สุด ต้องรู้จักหยุดเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครๆนะคะ คุณไก่ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันค่ะ สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มาปรึกษาเราที่SIM789ได้เลย